ครับสวัสดีครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อของฝากน้องเอ๋ยนะครับเนาะแล้วเรามาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะมีอะไรก่อนเนาะ ครับผม
มารับจักรยานกับโต๊ะเขียนหนังสือครับ
ครับสวัสดีครับ
จักรยานที่ยกตรงนี้ได้เลยค่ะ ตัวใหญ่ใช่ไหมของ
อันไหนครับ
ตอนนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวโต๊ะเอาให้แป๊บนึงนะคะ
ครับผม ตัวใหญ่แล้วครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับโอ้ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้แล้ว
โอเคโอ้
พี่อะไรนะคะ พี่อะไรคะ
พี่ ผมบ่าวถิน
เออค่ะค่ะโอเค
ครับ โอเคมีจักรยานสีชมพูสวยเลย
อ่านชื่อแกไว้แล้ว โต๊ะพี่มาเอาข้างในเลย
ครับแล้วก็มีโต๊ะ ด้วยครับผม โอเคครับ วันนี้มีผู้ใหญ่ ใจดีซื้อของเล่นให้น้องเอ๋ยนะครับ อ๋อ นี่เลยเหรอครับ
ค่ะนะค่ะต้องเอาไปประกอบเองนะคะ
โอ้ ทำไม ทำไมมันมันใหญ่แท้ ผมก็นึกว่าเป็นโต๊ะพับธรรมดา
อ่าไม่ค่ะอันนี้แบบอย่างดีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับผม
รุ่นหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม โอเคครับ โอเคขอบคุณนะครับผม
ออกทางนี้ง่ายกว่าพี่ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ลูก
หนูอยากเอาจักรยาน
หนูอยากได้จักรยานเอาเอาทำไงทำไงขอทำไงก่อนสวยๆขอบคุณค่ะสวยๆกันเร็ว ขอบคุณพี่ ขอบคุณคุณแม่ปูเป้จ้าอาทำเด้ขอบคุณ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรลูกสวยไหม สวยไหม
นั่ง
เอ๊ะ
นั่ง
อยากนั่งสวยไหมลูก เองเลย ตั้งขึ้นเองเลย สวยไหม เออขอบคุณค่ะก้มหัวลงด้วยลูก
โอ้เจ๋วเจ๋ว
ขอบคุณค่ะ สวยๆโอเคน่ารักน่ารักว่ะขอบคุณค่ะเอาใหม่ดิ
จับจับ
สวยจังเลย
ได้ครบตัวเดียว บอกแม่นซ้ำครบ
ยกยกที่ ยก ขึ้นยก ยกขึ้นยก
อีจามอันนี้
อ่าสวยไหม
หน้าวะ
สวยไหม
อาต้องส่งขายเลย
ยังไม่ต้องแก่ลูกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปื้อนเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลย
ว่า เออ
ปั่นเลยขึ้นเลย
ห้องที่เขายังพวกนี้เขาอยากได้เลย
แม่นแล้ว
ไม่ต้องรอ ปีหน้าค่ะ
เนาะแต่ว่า
แม่
ชู
ไม่มาดูก่อนเดี๋ยวแกะดูก่อนว่ามันมีอะไรอย่าเพิ่งนั่งลูก นะดูนะ ขอบคุณค่าก่อนเร็วขอบขอบคุณค่าโน้ตขอบขอบคุณก่อนเลย อ่ายกมือไหว้ขอบคุณค่ะ เออ ขอบคุณนะคะ เออดึงออกเลยลูกแกะออกเลย เออแกะออกเลยไปดู เออแกะออกเลย เอาเป็นไรขาด เป็นไรขาดไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ พอตั้งให้ดูก่อนเลย มันมีอะไรข้างในนี่ โอ้
มีตุ๊กตาตัวหญิง
โอ้ตุ๊กตาเจ้าหญิง ให้ดูก่อนมันมีอะไร
เออได้อะไรมา
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โอ้โห นี่พอแกะตัวนี้มาเห็นรูปเลยโอ้มีโต๊ะเป็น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 โต๊ะโต๊ะ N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  แล้ว เอาขยับก่อนขยับก่อน
มีเครียดด้วย
อืมมีเชือกเชือกรัดด้วย
เชือกรัด
อ่าถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย แอนแอนแอน เปิดเลยอันนี้ แอนแอนแอนว้าวโอ้
นี่ของเล่น
คือ ฮะ อะไรลูก อืมต้องต้องดูว่าประกอบยังไงมันจะมีชุดประกอบให้ โอ้ นั่น อ่านี่มี อ้าวเอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหม เอา <coughs> เออเออระวังระวังแตกนะโอ้ยมันมีรูปอะไรด้วยนี่ มีรูปอะไรด้วย
มีชุบปลา
ฮะ
มีชุบปลา
มีอะไรนะ
ปลา
ปลา fish
ฟิ
fish fish อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร
มีพิซซ่า
พี่พิชาติอันนี้ล่ะ อันนี้อะไร
ตกปลา
อืมปลา <laughs> ดูนะครับพ่อประกอบสองวันยังไม่เสร็จนะต้องต้องไม่พ้นมือแม่ครับเนี่ย
สงสารน้องเอ๋ยอ่ะ
ความสะ สงสงสารน้องเอ๋ยยังไม่ได้นั่งสักทีนะครับแล้ว
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยถามว่าพ่อเสร็จยัง
อันนี้ เพราะลูกสาวก็ถามพ่อเสร็จยังอันนี้เก้าอี้นะครับเก้าอี้ อ่าพี่ปูเป้ แม่บ้าน UK Channel นะครับส่งมาให้น้องเอ๋ยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเนาะตอนนี้ก็น้องบอลก็ประกอบเก้าอี้ครับส่วนเอ ส่วนโต๊ะก็นี่ครับได้แล้วครับแต่ก็เหลือที่กั้นยังไปไม่เป็นครับตอนนี้แต่เบาทีน่ะน็อตมันหายไปตัวหนึ่งไม่รู้เจอยังเห็นแล้วบ่
ไม่เจอก็เอาตัวอื่นที่มันแน่นหนามาใส่ไง
สลับตัวโน้นมาใช่ไหม
อ่า
นะน้องบอลเข้าหัวฉลาดดีอ๋อแต่นี้ก็คุ้ยกันเหรอ
ใช่ไง
อ๋อโอเค เขาเป็นเนาะเอ้ยมันคือมีคอยเนียนเนาะต้องเอาไข่พ่วงกัน
ฉันใส่ให้เธอแค่นี้แล้วเธอก็ไปคนอีกทีนึง
โอเคโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยว่ะ สมกับเป็นแม่บ้านเบาถินจริงๆเลยครับผมเนาะ
เออ
เก่งไม่ธรรมดาเอาเผลอคือรุดโคลมา
อ้าวตัวนี้ยังไม่ ยังไม่ได้ไข
เออยังไม่ขายโอเคนะครับเนาะขอขอบพระคุณนะครับเด้อ <laughs> เออพี่ปูเป้นะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผมเนาะให้ทั้งจักรยานหนึ่งคันแล้วก็
อันนี้มันยาวมันไขไม่ได้
เอ่อ ชุด โต๊ะอ๋อโอเคโอเคใช่ใช่
เองต้องเอามา
นั่นดิเดี๋ยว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 พ่อเดี๋ยวอยากนั่งไหม
อย่างนั้น
ขอบคุณค่าก่อนสวยๆ
เอาเร็วๆมาขอบคุณค่าก่อนลูกเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวแล้วพ่อให้นั่งแล้วสวยสวยสวยเสร็จแล้วเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อ่ะทุจ้าทุจ้าสวยๆสิลูก
เธอจ้ากันเลย
อ่ะเร็ว
อ๋อ
ถือ
ขอบคุณป้า Pupae นะครับเด้
<laughs> ค่ะ
อ ครับ ยังประกอบยังไม่หมดนะครับนี่สวยจังเลย
สวยไหมลูก
สวยป่ะ
สวยไหม
เบบี้ชาร์
เออ baby shark
เบบี้ชาร์
อ่า
เดี๋ยวพี่ชาร์จเดี๋ยวครับขอบคุณค่าก่อนเร็ว ขอบคุณค่าก่อน
สวยมากเลยโอ้ยมันจะตกนะลูกตัวนี้
ปิดปิดก่อนปิดก่อนรอมาแล้ว ทำสวยๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณป้า Pupae นะคะ ที่เอาโต๊ะมาให้หนูค่ะ <laughs> โอ้ยดูเล็บ <laughs> ว้าย <laughs> อะไรเนี่ยด้วย วันนี้นะ อ๋อสวยมากเลยครับโต๊ะ นั่งแต่ประกอบยังไม่เสร็จอยู่ครับเหลืออีกด้านหน้านะครับยังไม่เสร็จน้องเอ๋ยก็อยากนั่งอยากนั่ง <laughs> ขอบคุณนะครับคุณพี่ Pupae แม่บ้าน UK Channel ครับขอบคุณครับ อะไรโอ้ยเล่นอะไรเด้ลูกสาวข่อย เล่นอะไรเด้ <laughs> ขอบคุณค่าเหรอเด้เออขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ คุณพี่Pupae แม่บ้าน UK Channel นะครับ ที่ส่งของเล่นมีจักรยานแล้วก็โต๊ะอ่าโต๊ะนั่งนะครับ เป็นชุดเลยขอบพระคุณอย่างสูงครับ คุณพี่Pupae แม่บ้าน UK Channel นะครับ ขอให้คุณพี่Pupae มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับผม อ่าส่วนจักรยานเนี่ยยังปั่นไม่ได้ เพราะว่าไอ้นี่พื้นที่มันไม่ให้นะครับฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ครับผม